สวัสดีครับ วันนี้จะมาท้าพิสูจน์จ๊อปูไส้ทะลักเจ้าดังในชลบุรีนะครับนั่นก็คือกับข้าวกับปูเขาจะขายแค่จ๊อปูแฮกึ้นปูจ๋าห่อหมกทะเลหรือว่าน้ำพริกไข่ปูของเขาก็ขึ้นชื่อครับและนี่ก็คือเนื้อกรรเชียงปูสดๆที่ใช้เป็นวัตถุดิบหลักในการทำจ๊อปูไส้ทะลักเริ่มจากเตรียมแผ่นฟองเต้าหู้เพื่อใช้ห่อฉีดน้ำก่อนเวลาห่อจะได้ไม่แตกส่วนในกระมังนี้ก็จะเป็นตัวไส้นะครับใช้เป็นตัวประสานให้แผ่นและตัวไส้มันติดกันแล้วก็จะใส่เนื้อกรรเชียงปูลงไปเน้นๆแบบนี้เลยครับใส่แบบไม่ห่วงเลยนะเขาจะมีการชั่งตวงวัดทุกอย่างจากนั้นก็ห่อได้เลยครับก็จะได้แท่งจ๊อปูแท่งใหญ่ๆแบบนี้เลยนำไปจัดลงบล็อกเพื่อทำให้มันเป็นลูกๆครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมานั่งเอาเชือกมัดแล้วนะครับจะได้ไซส์ที่ต้องการขนาดเท่ากันทุกลูกจากนั้นก็จะนำไปนึ่งขั้นตอนนี้คือกำลังลำเลียงเข้าเตานึ่งแล้วนะครับพอนึ่งเสร็จแล้วก็พักให้เย็นสักแป๊บหนึ่งแล้วก็แพ็คได้เลยหนึ่งแพ็คมีหกเส้นซีลสุญญากาศเรียบร้อยพร้อมส่งจ๊อปูไส้ทะลักห้าลูกสองร้อยสี่สิบบาทใครที่มาซื้อหน้าร้านก็จะมีทั้งแบบแพ็คแช่แข็งเอาไปทอดที่บ้านแล้วก็แบบพร้อมทานให้ที่ร้านทอดให้ทอดฟรีด้วยครับนี่ครับโอ้โหเนื้อปูเน้นๆเลยเป็นจ๊อปูที่อร่อยมากๆเลยนะครับแผ่นฟองเต้าหู้กรอบกัดเข้าไปจะเจอไส้จ๊อที่หอมพริกไทยรสชาติกลมกล่อมกำลังดีและเนื้อกรรเชียงปูเนี่ยสดหวานฉ่ำเลยครับส่วนอันนี้นะครับเราให้เขาทอดมาทั้งเส้นเลยดูขนาดเทียบกับแขนต้องบอกเลยว่าอันเท่าแขนจริงๆนะครับผ่าออกมาโอ้โหเนื้อปูเต็มๆครับเขาแนะนำให้กินแบบราดน้ำจิ้มบ๊วยธรรมดาหรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะครับส่วนอีกแบบนึงนี่เลยครับกินกับน้ำพริกไข่ปูสูตรเด็ดของทางร้านที่จัดไข่ปูให้เต็มกระปุกปรุงรสมาแบบให้แซ่บถึงใจครับกินกับจ๊อปูบอกได้คำเดียวถึงสวรรค์เลยครับ